เอาดีครับ เอฟ ซี ช่อง Southeast Asia ผมแอดมินลิงขี้คุยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาคุยโม้ให้ฟังเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เท่าที่ดูข่าวนะครับ ข่าวเกี่ยวกับอาจารย์เบียร์นะครับ ช่วงนี้งอมพระรามครับอาจารย์เบียร์ <laughs> คนตื่นธรรมนี่แบบโอ้โห เหมือนมันแบบ น่าจะแบบ ถ้าเป็นนักมวยนี่ก็เรียกว่าช้ำไปทั้งตัวแล้ว <laughs> เออเขาเรียกอะไรนะไอ้ถ้าเป็นลูกตะกร้อนี่คนนั้นเตะไปตรงนั้น คนนั้นเตะไปตรงนี้กระดอนไปตรงนั้นเตะ <laughs> กระเด็นไปกระเด็นมาก็อาจารย์เบียร์ตอนนี้ โอ้หนักเลยนะครับ ก็ตามที่ท่านทนายอนันต์ชัยนะครับ ไปยื่นฟ้องนะครับมูลนิธิกองทัพธรรมเนี่ยไปยื่นฟ้องอาจารย์เบียร์นะครับ ก็เตรียมจะดำเนินคดีนั่นแหละครับ ให้สืบสวนดำเนินคดี ถ้าสมมตินะครับ ถ้าสมมติมีการฟ้องขึ้นมาจริงๆนะครับศาลรับประทับรับฟ้องแล้วก็มีการดำเนินคดีอาจารย์เบียร์ขึ้นมาจริงๆซึ่งในขบวนการเหล่านี้ผมว่ามันต้องใช้เวลาประมาณ มันต้องกินเวลาไม่ต่ำกว่า สองสาม ปีนะผมว่านะมันมันกว่ามันจะจบถ้วนกระบวนความนะซึ่งในเวลา สองสาม ปีเนี่ย อาจารย์เบียร์จะบวชไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าคดีขึ้นสู่ศาลแล้วมันก็ไม่สามารถจะบวชได้ ทีเนี้ยพออาจารย์เบียร์มาเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ได้บวชสมมติอาจารย์เบียร์ไม่ได้บวชนะคดีมันขึ้นสู่ศาลแล้วไม่สามารถบวชได้ตามกฎหมายอะไรไม่สามารถไปบวชได้เนี่ย ประเด็นปัญหามันก็คือว่าอาจารย์เบียร์ต้องสอนธรรมต่อใช่ไหมครับ <laughs> ต้องสอนธรรมต่อคือก็ต้องพูดไปอย่างนี้เรื่อยๆอีกสองสามปี แต่ถ้าอาจารย์เบียร์ได้ไปบวชใช่ไหมไอ้เรื่องที่อาจารย์เบียร์จะสอนธรรมก็ก็คงจะจบไปก็คงจะเงียบไป ผมเนี่ยมีความคิดอะไรอย่างหนึ่งใช่ไหมผมคิดว่าเอ๊ะแล้วกระบวนการที่กำลังจะจัดการอาจารย์เบียร์อยู่ตอนเนี้ย คิดถูกหรือคิดผิดกันแน่ผมผมคิดเอาเองนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าปล่อยอาจารย์เบียร์ไปใช่ไหมก็มันแค่อีกไม่กี่เดือนน่ะเดือนแปดใช่ไหมก่อนเข้าพรรษามันก็มันก็น่าจะประมาณอีกประมาณแค่ห้าหกเจ็ดเดือน อาจารย์เบียร์ก็ต้องบวชแล้วใช่ไหมเพราะว่าแกบอกไว้แกจะบวชก่อนเข้าพรรษาปีนี้อยู่แล้วเนี่ยแกก็ต้องบวชถ้าไม่มีอะไรอุบัติเหตุนะนะแกก็คงต้องไปบวชแล้วหลังจากที่แกบวชก็ก็คงเงียบหายไปแหละอย่างน้อยก็สี่ห้าปีอย่างที่แกพูดไว้กว่าจะได้ออกมาสอนธรรมอีกทีซึ่งตอนนั้นก็คงแบบอะไรต่างๆมันก็คงซาไปแล้วล่ะทีนี้ถ้าขบวนการทางกฎหมายเนี่ยมันดำเนินไปแล้วอาจารย์เบียร์ไม่สามารถจะบวชได้ <laughs> ผมว่ามันจะไม่เป็นผลดีสำหรับคนที่พยายามจะ จัดการอาจารย์เบียร์นะ ไม่รู้สิคนอื่นจะมองไงแต่ผมผมมองงั้นจริงๆนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับขบวนการทางกฎหมายเนี่ยมันใช้เวลาอย่างน้อยก็ต้องมี สองสาม ปีอยู่แล้วกว่ามันจะจบใช่ไหม แล้วกว่า สองสาม ปีเนี่ย ช่วงเวลาเนี้ย อาจารย์เบียร์ก็ถ้าถ้ายังยังอยู่ในคฤหัสถ์ก็คงจะสอนธรรมแบบนี้ต่อไปเรื่อยก็คงจะพูดไปเรื่อยอ่ะ ขัดหูขัดตาใครต่อใครไปเรื่อยๆนะครับขัดผลประโยชน์ใครไปเรื่อยๆ แต่ถ้าอ่าไม่ไม่มีไม่ไม่ถูกดำเนินคดีก็คงจะจบไปไม่ภายในไม่กี่เดือนเพราะฉะนั้นคนที่จะดำเนินคดีอาจารย์เบียร์เนี่ยเพราะว่าต้องไปคิดคิดให้หนักนะ เพราะว่าอะไรอย่าลืมนะครับ ไม่รู้ผมผมมองเฉยๆหรอกผมมุมของตัวเองว่าไอ้คนที่แบบพยายามจะ อย่างอย่างคนคนคนธรรมดาอย่างชาวบ้านที่ไม่ชอบนะอย่างอ่าอย่างผมอย่างใครเนี่ยทั่วๆไปที่บางทีอาจจะมีคนที่ที่ไม่ชอบอาจารย์เบียร์นะ ก็ได้แค่พูดแค่บ่นแค่ด่าหรือไม่ก็พิมพ์ด่าในโซเชียลอะไรก็ว่ากันไป แต่ คนที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี มีความสามารถเอาอย่างนี้ดีกว่าสามารถที่จะดำเนินการกับอาจารย์เบียร์ได้อย่างอย่างทนายอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างมูลนิธิกองทัพธรรมหรือ เจ้าหน้าที่หรือใครก็แล้วแต่ที่เขามีศักยภาพพอที่จะดำเนินการดำเนินคดีอะไรกับอาจารย์เบียร์ได้เขาก็จะทำแต่คนกลุ่มเนี้ย ถ้าบางคนที่ทำด้วยความเขาเรียกอะไรบริสุทธิ์ใจอะนะ ทำด้วยแบบว่าอาจจะทำเพราะว่าเขามองว่าสิ่งที่อาจารย์เบียร์ทำไม่ถูกเงี้ยโอเคก็ทำก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจเนาะหวังดีพวกต่อ อ่าเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาพูดง่ายสามารถจัดการอาจารย์เบียร์ได้ก็คือเป็นสิ่งที่ดีแต่สำหรับบางคนอาจจะ มองว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นปัญหาเป็นอุปสรรค ต่อธุรกิจตัวเอง พูดง่าย ธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับความเชื่อหรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาเสียผลประโยชน์ ถ้าสามารถจัดการอาจารย์เบียร์ได้กำจัดอาจารย์เบียร์ออกไปได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือธุรกิจอะไรของเขาก็จะไม่เสียหายเขาก็จะกลับมาทำมาหากินได้เหมือนเดิมบางคนก็อาจจะมีคนประเภทนี้แต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนนะบางคนอาจจะมีแบบนี้ คือ ถ้าคนที่ที่คิดแบบนี้นะหมายถึงว่าคิดว่าอาจารย์เบียร์ไปขัดผลประโยชน์แล้ว ทำให้ตัวเองเสียผลประโยชน์เนี่ยต้องรีบกำจัดหรือจัดการอาจารย์เบียร์ให้พ้นทางเนี่ย ผมว่านะ ถ้าเอาระบบที่อ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่า ขึ้นสู่ศาลเนี่ยเหมือนคล้ายๆเอากฎหมายไปจัดการเนี่ย ผมว่ามันมันจะยาวมากกว่า มากกว่าที่จะปล่อยให้อาจารย์เบียร์เนี่ยไปบวชซะมันจะได้จบนะครับถ้าเอากฎหมายไปจัดการเนี่ยมันจะยาวอาจารย์เบียร์ก็จะอยู่ขวางโลกไปอีกประมาณ สามปีสี่ปีก็ไม่รู้นะครับเออผมมานั่งวิเคราะห์นั่งคิดดูเออมันก็มันก็เป็นไปได้นะ แต่เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าใครทำอะไรยังไงแล้วมีความคิดอะไรอย่างทนายท่านไป ที่พยายามจะไปจัดการอาจารย์เบียร์เนี่ยก็ไม่รู้ด้วยเหตุผล ลึกๆจริงๆคืออะไรนะเราก็ไม่รู้แต่ก็ต้องฟังตามข้อหาที่ว่ามา มันจะเป็นไปได้แค่ไหนนะครับแต่ถ้าในมุมของผมนะ ผมมองว่า ประเทศไทยเราเนี่ยมันมาถึงจุดที่แบบ บางทีมัน มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าสิ่งที่เราทำอยู่นะมันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีหรือถูกหรือผิดหรอก แต่บางทีมันเกี่ยวกับว่า แต่ละคนเนี่ยพยายามจะแย่งกันหาแสงเอาอย่างนี้ดีกว่า พอทุกคนคิดว่า อ่าแย่งกันหาแสงเนี่ย พอเห็นคนหนึ่งมีแสงสูงแสงมากกว่าตัวเองสว่างมากกว่าตัวเองนิดนึง มันก็เกิดมีความรู้สึกว่าหมั่นไส้อะไม่พอใจหรือว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันมันเกินไปแล้วอะไรเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยก็เกิดมีความอิจฉาริษยาหมั่นไส้อะพูดง่ายอ่ะหมั่นไส้อาจจะไม่ได้ขัดขวางอะไรหรอกแต่หมั่นไส้เฉยๆก็มี หรือบางทีก็อาจจะมองว่าเออมันขัดขวางนู่นนี่นั่นก็มีแต่เราต้องเข้าใจนะครับว่า ทุกสรรพสิ่งบนโลกเนี้ย ถ้าเราเชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้าอ่ะเราต้องเข้าใจว่าสรรพสิ่งเนี่ยบนโลกนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป หรือแม้แต่ตัวอาจารย์เบียร์เองอ่ะก็อาจจะมีกระแสในช่วงนี้ แต่อีกไม่นานนะครับอีกก็ไม่รู้นานหรือไม่นานไม่รู้แต่หรือถ้าแกไปไปบวชแล้ว สิ่งเหล่านั้นมันก็จะค่อยๆดับหายไป หรือต่อให้แกไม่ไปบวชนะครับหรือแกยังสอนธรรมอยู่เงี้ยตลอดไปเป็นห้าปีสิบปี วันหนึ่งข้างหน้าความนิยมก็จะค่อยๆลดลงไป มันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลก แต่คนเราอ่ะ บางอย่าง ถ้าเรามองว่าเออสรรพสิ่งมันเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วมันก็ดับไปเราไม่จำเป็นต้องไปดับแสงคนอื่นหรอกก็ปล่อยให้เขาไอ้นี่ไปเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ค่อยๆไอ้นี่ไปเองเรามองแค่ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดแล้วก็เออนำมาสู่การปฏิบัติหรืออะไรที่มันเกินเลยไปก็ ปามกันพูดจากันคุยกันอ่าเรียกกันมา คุยกันอ่ามันมันน่าจะอย่างนี้ดีกว่าในหลักคำคำสอนของศาสนาพุทธมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ชวนกันไม่ไม่ควรจะไปห้ำหั่นกันด้วยกฎหมายหรือห้ำหั่นกันจนเอาเป็นเอาตายผมว่า บางทีเราก็ ผมก็ไม่รู้นะในมุมของผมหรอกผม ผมน่ะไม่อยากจะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่อยากให้ประเทศไทยอ่ะโดยบรรยากาศที่เศรษฐกิจก็ไม่ดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยยังมาเจอเรื่องราวที่แบบ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่คนไทยนับถือเยอะสุดแล้วก็เป็นศาสนาไทยถือว่าในในโลกปัจจุบันเนี้ยประเทศไทยถือว่าเป็นถ้าถ้าจะบอกเป็นศูนย์กลางศาสนาพุทธของโลกก็ก็ก็ว่าได้นะครับ มันก็ควรจะมีอะไรดีๆมากกว่านี้ครับอย่างข่าววันนี้ล่าสุดนะครับไม่ผมไม่รู้ว่าท่านได้ดูข่าวหรือเปล่า ที่พระแบบว่าเออบิณฑบาตมองหน้ากันอะไรเนี่ยตีต่อยกันเห็นไหมครับ บางสิ่งบางอย่างมัน ผมว่า บางทีนะ เราอ่ะบอกว่าเรานับถือศาสนาพุทธนะ แต่เราอ่ะไม่ค่อยนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติมาสู่การปฏิบัติจริงๆเลยนะครับคือต่างคนก็ต่างอ้างเอาอย่างนี้เหมือนที่ท่านทนายท่านไปฟ้องอาจารย์เบียร์เนี่ยก็อ้างว่าเอออาจารย์เบียร์ สอนธรรมไม่ถูกพระไตรปิฎกโน่นนี่นั่นอะไรกันเนี่ย ผมไม่รู้หรอกครับถูกไม่ถูกแต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือว่า ถ้าคำสอนพระพุทธเจ้าคำสอนพระพุทธเจ้าเคยสอนเนี่ยก็คือว่าถ้าเราเห็นว่าคนนั้นทำไม่ถูกทำไม่ดี สิ่งที่เราควรจะต้องทำคือมีมีเมตตาต่อเขาไม่ใช่เหรอครับ เขาทำไม่ถูกก็บอกก็สอน ถูกต้องไหมครับเขาทำไม่ได้เราก็ช่วยอะไรเขาได้เราก็ช่วยนี่คือคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่เหรอครับ คือเขาเรียกว่าอะไรมีเมตตาต่อกันให้รู้จักเอ่อเขาเรียกช่วยเหลือเกื้อกูลพึ่งพาอาศัยกันแต่ถ้า เราคิดว่าคนนี้ทำไม่ถูกแล้วเราก็จะ เชือดมันเลยอย่างเงี้ยเอ่อฆ่ากันให้ตายไปเลยเอาให้ไม่จมเพราะว่ามันทำไม่ถูก ผมว่ามัน แล้วความเมตตาที่ที่เราบอกว่าเราเป็นชาวพุทธเนี่ย คำสอนพระพุทธเจ้าเราเป็นคนนับถือพุทธเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ มันมีความรู้สึกแบบเมตตาอะไรต่อกันไหม ผมก็ไม่รู้นะ คือเรื่องของเรื่องอ่ะอย่างอาจารย์เบียร์กับ ถ้าสอนสอนผิดนะนะผมก็ไม่รู้ว่าผิดมากน้อยอะไรแค่ไหน มันก็แค่บอกว่าเอ้ยตรงนี้คุณผิดนะเนี่ยมันก็ไปคุยกันได้ไม่ใช่เหรอครับ ผมก็ไม่ใช่ไม่ไม่ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะต้องถึงขั้นแบบ ต้องไปฟ้องแล้วก็ไปบอกว่า ด่าโน่นด่านี่ด่าประเพณงประเพณีอะไรคือบางทีเราก็ต้องแยกแยะด้วยว่าเขาด่าจริงหรือว่าเขาตอบคำถามตาม ที่มีคนไปถามเขาก็ตอบไปตามนั้นเพราะว่า ถ้าสมมติว่าอาจารย์เบียร์ตอบไม่ตรงกับคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย มันก็จะมีข้อติติงเลยว่าอ้าวพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนี้นี่พระไตรปิฎกไม่ได้สอนแบบนี้นี่ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อตอบตามตามคำสอนของพระเจ้าตามพระไตรปิฎกปุ๊บแต่มันไปขัดกับประเพณีวัฒนธรรมที่ความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งเนี่ย มันก็เป็นความผิดอย่างนั้นเหรอผมฟังแล้วผมก็ มันย้อนแย้งอะนะ แต่ก็ช่างเถอะ เมื่อเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็ปล่อยมันดำเนินไปแต่ผมก็แค่จะบอกว่า ถ้า อาจารย์เบียร์ ถูกดำเนินคดี ขึ้นสู่ศาลถูกฟ้องร้องและถูกดำเนินคดีไต่สวนอะไรในศาลเนี่ย ผลที่มันจะตามมามันจะอีกอย่างหนึ่งนะครับอาจารย์เบียร์ก็จะขวางโลกไปอีก ขวางคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไร คนที่ต้องการกำจัดเนี่ยขวางไปอีก สามสี่ ปีแน่นอนครับผม สวัสดีครับ